สำหรับหัวฉีดนะครับที่ผมใช้ก็จะมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน แบบแรกก็จะเป็น ฉีดพ่นรัศมีวงกลม หัวแบบนี้ผมก็จะเอาไว้ฉีดพวกหนอนข้าวโพดนะครับ มันก็จะเป็นรัศมีออกเป็นเป็นวงวงเป็นวงกลม อีกแบบหนึ่งมันจะออกเป็นแนวเส้น หรือว่าเป็นพวกทรงพัดนะครับ พวกนี้ก็จะใช้ฉีดพวกยาฆ่าหญ้าพวกอะไรแบบนี้ หัวฉีดประเภทนี้จะหาซื้อง่าย มันก็จะมีอยู่ สองประเภทนะครับ แบบชุบกับแบบทองเหลือง ไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เวลาเราเลือกซื้อ เพราะว่ามันจะมีรุ่นใหญ่แบบนี้นะครับ กับรุ่นเล็ก เราเวลาเราซื้อเราก็ควรจะซื้อแบบรุ่นใหญ่แบบนี้ เพราะหัวพวกนี้มันสามารถถอดเปลี่ยนกันได้นะครับ เราสามารถซื้อเฉพาะหัวมาใช้งานได้ แต่แบบเล็กๆแบบนี้ มันจะเปลี่ยนหัวแบบนี้ไม่ได้ ถ้าตัวเสื้อหัวพ่นยาเป็นรุ่นใหญ่นะครับ มันก็จะใส่ได้หลายรุ่นเลย ส่วนใหญ่จะใส่ได้หมดนะครับ อันนี้แบบ อ่า แบบผสมอากาศนะครับ นี่ก็ใส่ได้ เวลาเราซื้อเนาะเราควรซื้อแบบใหญ่มาเลย แล้วทีนี้เราก็มาเลือกใส่เอานะครับ ส่วนไอ้ตัวเล็กแบบเนี้ย แบบทองเหลืองนะ มันจะใส่ไม่ได้นะครับเนี่ย เราต้องซื้อรุ่นใหญ่ มันจะถึงจะคุ้ม ส่วนหัวผสมอากาศนี่ก็จะมีข้อดีคือ เขาจะมีรูอากาศเข้า เวลาเราฉีดมันมันจะไม่เป็นฝอย อ่า ไว้ฉีดสำหรับ หน้างานที่ลมแรงๆนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้ เวลาเราซื้อหัวฉีดมันก็จะมีการกินน้ำนะครับ หรือว่าปริมาณน้ำที่ใช้แต่ละหัวเนี่ย ไม่เท่ากัน มันก็จะเริ่มจาก ตั้งแต่ครึ่งลิตรไปจนถึงสามลิตรนะครับต่อหัว เราก็เลือกใช้เอาให้เหมาะกับหน้างาน สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือตัวกรองนะครับ เราจะใส่ดักพวกตะกอนพวกผงฝุ่นต่างๆก่อนเข้าปั๊ม ตัวนี้ก็สำคัญ มันจะมีแบบละเอียดกับแบบหยาบ เราก็ต้องดูที่หน้างานหัวฉีดของเราด้วยนะครับ บางทีหัวฉีดรูมันเล็กเกินเนี่ย ถ้าเราใส่แบบ ยาน้ำพวกนี้มันก็ใช้ได้หมด กรองละเอียดแบบไหนก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็น ยาพวกยาห่อเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะมีถ้าเราผสมไม่ดีหรือว่ายามันมีตะกอนเยอะ มันก็จะไปตันพวกกรอง ผมก็จะใช้แบบหยาบนะครับ ถ้าเราฉีดพวกยาห่อ เพราะถังสองร้อยลิตรเนี่ยถ้าเราผสมยาห่อเยอะ มันจะมีตะกอนเยอะ ถ้ามันละลายไม่ดีเนี่ยมันมันจะไปตันกรองเร็วนะครับ ผมก็จะใช้แบบหยาบ เพราะว่าขี้เกียจลงมาล้างบ่อยๆ